สวัสดีเพื่อนครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World นะครับ โอเคคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำโมดูลลำหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองอ่ะก็ซื้อมาตั้งแต่วันแรกๆที่มันออกแล้วนะครับแต่สมัยก่อนนู้นนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้บินเพราะว่ามัน ทำอะไรมากไม่ได้ครับส่วนใหญ่คือซื้อมาเก็บไปนะครับ มันก็คือ L39 นะครับAlbatross ซึ่ง ใน DCS เนี่ยจะมี L39 นะครับอยู่ 2 ตัวคือ C และ ZA นะครับ ในโมดูล L39 ที่มีจำหน่ายนะครับ เขาจะรวม 2 โมดูลนะครับ ก็คือ 2 ลำมาให้เลยก็คือตัว C นะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งออกมาเป็นตัวแรก แล้วก็ตัว ZA นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ติดอาวุธได้เยอะขึ้นนะครับแล้วมีอาวุธติดตัวต่างๆนะครับ สำหรับโมดูล L39 นะครับ มันเป็นโมดูลสำหรับสะสม <laughs> พูดอย่างนี้น่าจะถูกกว่าครับ เพราะว่ามันทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นโมดูลที่ เอาไว้ใช้ฝึกบินนะครับสำหรับคนที่ อยากจะแนะนำคน บินอะไรอย่างเงี้ยบิน simulator บินเครื่องบินรบอย่างเงี้ย L39 ก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโมดูลที่นั่งได้2คนนะครับ พร้อมกันในลำเดียวแล้วก็มี ระบบการจำลองเขาเรียกไงระบบล้มเหลวอันนั้นนู่นนี่นะครับภายในเครื่องซึ่งสำหรับเป็นส่วนของครูฝึกก็คือคนนั่งหลังนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ตัว ZA เนี่ยครับมัน ยังสามารถใช้เป็นLight Attacker ได้นะครับ ก็คือใช้ปืนกล ที่ติดที่เครื่องติดระเบิดติด rocket นะครับประมาณนี้นะครับ และด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินฝึกนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์สำหรับป้องกันตัวบนเครื่องบินลำนี้มันจะไม่มีเลยนะครับสักอย่างนะครับ flare เฟอร์ RWR อะไรคือไม่มีนะครับ ทุกอย่างอาศัยทักษะ การบินของเรานะครับ แล้วก็จากที่หลายๆคนก็รู้เนาะว่า L39ZA อ่ะ กองทัพบ้านเราก็มีนะครับ เคก่อนอื่นนะครับในโมดูลลำนี้ก็มี2ลำเนาะแล้วก็เดิมทีเนี่ย ไอ L39 นะครับมันจะเป็นภาษาเช็กนะหรือภาษารัสเซียเนี่ยมาเลย นะครับซึ่งมันยากลำบากในการเล่นมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการใส่ อันนี้นะครับก็คือ Cockpit นะ Custom จะเป็น Default ก็จะเป็นภาษาเช็กนะครับ English ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับพร้อมกับเปลี่ยน มาตรวัดนะครับจาก เมตรนะครับมิเตอร์นะครับเป็น feet กับ knot ให้นะครับ ซึ่งทำให้เรา เข้าใจเครื่องการอ่านเครื่องวัดอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินที่อยู่ทาง ไปทางด้านรัสเซียนะครับ ปัญหาคืออุปกรณ์ภายในเครื่องเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบของรัสเซียเลยนะครับ ทั้ง ISBN ADF อะไรต่างๆนะครับ มันคือส่วนหนึ่งที่ว่าทำไม เขาถึงไม่ค่อยเอามาบินกันนะครับ ก็คืออุปกรณ์นี่แหละเป็นตัวปัญหา เพราะหลักเนี่ยเราจะบินทางเครื่องทางตะวันตกนะครับ พอมาบินเครื่องของรัสเซียที่อุปกรณ์ไปทางตะวันออกเนี่ยปุ๊บ มันจะงงนะครับ แม้อุปกรณ์มันจะคล้ายๆกันแต่มันจะงงมากนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ค่อยบินหลายคนไม่ค่อยบินนะครับ แล้วลำนี้ทำอะไรอีกนะครับ ก็ถ้าคุณดูพวก Virtual Air Show นะครับ L39 ก็จะเป็นหนึ่งในลำที่นิยมเอามาใช้บิน aerobatic กัน นะเพราะเป็นจุดเด่นของเครื่องเลยนะครับ สำหรับ L39 นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ คือ ถ้าคุณจะบินลำนี้นะครับพอเราก็เรียนรู้การใช้อุปกรณ์ ของทางด้านรัสเซียนะครับ ใน map คอเคซัสนะ ผมไม่แนะนำให้บินทางด้านซีกใต้นะ เพราะว่า อุปกรณ์มันไม่มีนะเสาส่งสัญญาณไม่มีนะครับ หลักๆอะของเครื่องรัสเซียนะครับอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ มันจะใช้ได้ครอบคลุมนะครับ คือระบบมันแตกต่างนะครับ แล้วก็อย่างในแผนที่นี้มันก็แบ่งกันแล้วนี่คือจอร์เจียนะครับ ไอ้ข้างบนนี้ก็เป็นเขตรัสเซียนะครับมาขีดแบ่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ งั้นมันก็บ่งบอกเรียบร้อยนะครับ สำหรับ L39C นะครับ อย่างที่คุณเห็นนะครับว่า ตำแหน่งอาวุธอ่ะมันติด ได้แค่ปีกแล้วแบบ1ลูก1ชิ้นเท่านั้นนะครับ มันก็จะมี missile มีระเบิดพื้นฐาน มีถังเชื้อเพลิงสำรองนะครับ มี pod smoking pod smoke เนาะ แล้วก็ rocket นะครับ หมดมีแค่ไหนแค่นั้นนะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันพิเศษของเขานะครับ สามารถเลือกว่า Solo Flight หรือว่า เอา gun sight ออกได้นะ ให้เป็น clear cockpit นะครับ คือโดยปกติแล้วมันจะ มีศูนย์เล็งมาให้นะครับ แต่ถ้าเราเอาออกเนี่ย มันก็จะเคลียร์ไปเลยนะครับ สำหรับ L39ZA นะครับก็จะมีอาวุธเพิ่มขึ้นมานะครับ ติดใต้ปีกเพิ่มขึ้นได้อีก 2 นะครับ ข้างละ 2 ก็อาวุธจะหลากหลายขึ้นนะ มีติด pod ปืนกลนะ PK3 เป็น pod ปืนกลนะครับ 7.62 จะไม่ผิดนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ ระเบิดที่หนักขึ้นอะไรต่างๆที่มากขึ้นนะครับ พร้อมกับปืนที่ติดตั้งมาในตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันพิเศษก็คล้ายๆกันนะครับ จะมีเอาแค่ FRL HUD ออกนะครับ ก็คือตัวปิด หัวนักบินนะครับ เพื่ออ่าน instrument เนาะเพียวๆเลย โอเคสำหรับคลิปแรกนะครับแนะนำโมดูล L39 ไปแล้วเนาะก็มีประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือ 1 มันเป็นโมดูลสำหรับ ฝึกบินนะครับ หรือใครที่อยากจะบิน aerobatic นะครับ โมดูลนี้ก็จะมาตอบโจทย์นะจะเหมาะนะครับ ถัดมาคือมันเป็นโมดูลที่ซื้อ 1 ได้ 2 นะ ประมาณนั้นก็คือ มันมี L39C กับ ZA นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันต่างที่จำนวนอาวุธที่ติดตั้งได้นะครับ ห้องนักบินก็จะคล้ายๆกันแต่จะมีแผงอาวุธเพิ่มขึ้นมาใน ZA โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้เอาไว้เจอคลิปต่อไปครับ